สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับเนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านคลิปนี้ได้เนาะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ เราก็จะมีแนวทางเลขดับไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์ประโชตินะคะ แล้วก็มีดับสิบคู่บนล่างด้วยของคุณหมูก้านทูบนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับของอินทร์กันก่อนนะคะ ดับหลักร้อย แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้ เก้าสามเก้า มานะคะ สลากออก สองเจ็ดสอง ก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับหลักร้อยของอินทร์เทวนครให้เลขศูนย์กับเลขห้านะคะ เราก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะผ่านต่อไหมเนาะ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบของอินทร์แอดก็นำมาฝากแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับรอสอนอเวียงพิง ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยบนนั่นเอง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับรอสอนอของเวียงพิงก็ให้เลขเจ็ดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านต่อไหมเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนอินทอาประธานโทษค่ะ ดับบนของหมูอรไทยนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขสี่กับเลขห้า ส่วนดับล่างของแอดหมูอรไทยก็ให้เลขศูนย์กับเลขสามนะคะ ใครที่ชื่นชอบเนาะก็สามารถเซฟเก็บไว้ได้เลย ดับบนล่างของแอดหมูอรไทย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ แอดระเด่นนะคะ แนวทางงวดที่แล้วดับบนให้เลขเจ็ดมาก็ไม่ผ่านนะคะ ดับล่างให้เลขหนึ่งมาก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ดับบนของแอดระเด่นให้เลขเก้า ดับล่างของแอดระเด่นให้เลขห้ากับเลขศูนย์ แต่ เอฟ ซี ท่านใดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดระเด่นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของผังเลข แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนให้เลขหกมาก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ผังเลขค่ะ ดับบนให้เลขสี่นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยเนาะ ต่อมาค่ะ ดับบนทุกหลักของแอดพิมมี่ แนวทางงวดนี้ให้เลขเก้านะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดพิมมี่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับบนของ @KE แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้ามาก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนของเขาให้เลขสามนะคะ ส่วนดับล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสามมาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างให้เลขเจ็ดนะคะ ของ @KE ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ เอฟ ซี ท่านใดจะตามก็แคปเก็บไว้ได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก @KE ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เลขดับชุดเด็ดนะคะ เรามาดูดับบนกันก่อน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมาก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนนะคะ เลขดับชุดเด็ดให้เลขสาม ส่วนดับล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มาก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสองตัวล่างก็ให้เลขแปดเนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้ ขอบคุณแนวทางเลขดับชุดเด็ดด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดชนะพล ดับบนแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับของแอดชนะพลนะคะ ดับบนให้เลขแปด ส่วนดับล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสามก็ผ่านนะคะ สลากออกหนึ่งแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างของแอดชนะพลก็ให้เลขเหมือนเลขบนเลยก็คือเลขแปดนะคะ ช่วงนี้ของแอดชนะพลก็ผ่านหลายงวดอยู่เหมือนกันเนาะ ถือว่าเดินดีอยู่นะคะ ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของอาจารย์ธเนศ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์กับเลขสี่มา ก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างของอาจารย์ธเนศ ให้เลขสี่กับเลขแปดนะคะ เลขแปดก็ตรงกับของแอดชนะพลเลยเนาะ ขอบคุณดับของอาจารย์ธเนศด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นดับของโกสัมพีดับล่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดกับเลขห้ามาก็ถือว่าผ่านนะคะ จะมีสูตรหนึ่งกับสูตรสอง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สูตรหนึ่งของเขาให้ดับล่างมาเลขสอง สูตรสองให้ดับล่างมาเลขสี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านต่อไหมเนาะ ขอบคุณของโกสัมพีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับของอาจารย์ต่อกฤษณะ แนวทางงวดที่แล้วดับล่างให้เลขหกมาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกหนึ่งแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสิบล่างของเขาก็ให้เลขสามนะคะ ขอบคุณแนวทางเลขดับของอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดับแต้มรอสอนอของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมาก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ ดับแต้มรอสอนอของเขาก็ให้เลขสอง ส่วนดับล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของเขาให้เลขสี่นะคะ ขอบคุณแนวทางเลขดับของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของดับคนสองแผ่นดิน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสองมาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกหนึ่งแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของคนสองแผ่นดินให้เลขสี่นะคะ แอดก็ขอบคุณของดับคนสองแผ่นดินด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนของญ้ออินเตอร์ แนวทางงวดที่แล้วให้เลให้มาสามตัวนะคะ มีเลขห้า เลขสาม แล้วก็เลขเจ็ด ก็ถือว่าหลุดไปนะคะ เลขเจ็ดเข้ามา ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนของเขาให้เลขสี่กับเลขหกนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับล่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดกับเลขห้ามาก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของเขาค่ะ ให้เลขสองกับเลขสี่นะคะ ของญ้ออินเตอร์ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ของคุณมูก้านทูบ แนวทางงวดที่แล้วดับล่างให้เลขสามมาก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของเขาก็ให้เลขห้านะคะ ขอบคุณคุณมูก้านทูบด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดับล่างทุกหลักของแอดหนุ่มเชียงใหม่ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ให้เลขตัวเดิมเลยคือเลขสี่นะคะ ขอบคุณเลขดับของหนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เลขดับของอาจารย์ประโชติแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหกมานะคะ ดับบนก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับบนของเขาให้เลขสามนะคะ ขอบคุณแนวทางเลขดับของอาจารย์ประโชติด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของมาลิศตัวเจาะเลขดับล่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เจาะเลขดับมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ตัวเจาะเลขดับล่างของเขาก็จะให้ หกสาม หกเจ็ด เก้าสอง เก้าแปด สี่เจ็ด สามสี่ ห้าศูนย์ แล้วก็สองหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านต่อไหมเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้ ขอบคุณแนวทางเลขดับจากมาลิศด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับคู่บน สิบ ชุด แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ผ่านไปเช่นเดียวกันเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่บน สิบ ชุดของเขาก็จะให้ เก้าศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้า ห้าแปด หกหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับคู่ล่าง สิบ ชุด แนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าผ่านไปเช่นเดียวกันเลย แนวทางงวดนี้ดับคู่ล่างของเขาก็จะให้ หกห้า เจ็ดสี่ แปดสาม เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ สองเก้า สามแปด สี่เจ็ด แล้วก็ห้าหกนะคะ ใครที่ชื่นชอบดับคู่บนล่างอยู่ก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับคู่บนล่างจากอาจารย์ก้าวด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางเลขดับเนาะที่แอดนำมาฝากกัน ก็สำนักดับอื่นค่ะ ถ้าแอดเจอก็จะรีบมาแบ่งปันกันให้ทีหลังนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดต้องการหาข้อมูลสำนักไหนก็เม้นไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันกันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ